การเล่นเบสนะพี่มันไม่ใช่แบบว่าเล่นตามกลองหรือเล่นตามคอร์ดแต่มันเล่นตามคนร้องนะพี่
อย่างเดียว
อ๋อ
ใช่
เออมันเล่น
เกาะตามไกด์นั่นนะ
พลัง ที่ผมมีพลังเล่นก็เพราะว่าพี่ส่งมาให้ผมที่ผมเล่น bodyslam ได้ทุกวันนี้แบบบูลังผาเพราะว่าตูนส่งมา
อ๋อแสดงว่าน้องก่อนบันทึกเสียงในไลน์เบสเนี่ยก็คือ
ผมต้องฟังเนื้อ
กองฟังมาแล้วร้องก็ต้องร้องไกด์ไปก่อนก็ยังดี
คือ ใช่ครับคนร้องไกลต้องส่งอารมณ์ให้ผมว่าผมควรจะเล่นยังไง
อ่า
อืมอืมอืมอารมณ์
อ่า
ใช่
นั้น
เออมันจะดีขึ้นเนาะแบบนั้นนะเพราะมันจะได้รู้อารมณ์เพลงแล้วเราก็จะอินไปกับเพลงได้นะเหมือนที่พี่
อ๋อ อ่า
อ่า
เพราะ
ส่งให้พี่ปิ๊ดอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพี่อยู่ในห้องอัดตอนที่อยู่แกรมมี่แกรนด์ดนตรีเสร็จหมดแล้วแล้วผมก็ไปเสียบไปนั่นเองแต่มีคนร้องไกด์ก็อย่างที่น้องว่าน่าจะดี
อ่า ครับ
ถ้ามีศิลปินที่เป็นเจ้าของเพลงนั้นมาร้องไว้ก่อนแล้วก็ให้นักดนตรีตาม
แต่ก็จะมีนักดนตรีประเภทหนึ่งที่สามารถจินตนาการแล้วแบบมันเหนือล้ำไปเช่นพี่ๆ
ได้เลยอ่า
Silly Fools อะไรพวกนั้นที่เขาแบบ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องมีแม้กระทั่งเมโลดี้
โอ
อ๋อครับ
หรือเนื้อเขาก็สามารถ้
โอ
บรรเลง
มันเจิ
้
ได้ใช่
ดได้อ่า
อ่า